อยากรู้ประวัติอาแปวอ่ะอ่ะง่ายๆ
ก็ตั้งแต่มาอยู่กับพ่อนะเกือบยี่สิบปีแล้วเมื่อก่อนนี่ก็เขาชอบทำอะไรพิเศษพิเศษนะสั่งข้าวเขาก็สั่งพิเศษเรากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ต้องสั่งพิเศษเรือนจำก็เรือนจำอะไรนะ
เรือนจำพิเศษ ข้าวแดงแกงร้อนทำไม
กลิ่นตัวอาแปวเป็นกลิ่นยังไงอะบอกไม่ถูกอะ
อืม กินป่ายางรถยนต์น่ะ
กาวใช่ไหม เขาเป็นเภสัชนะพ่อ
อืม เป็นเภสัชใช่
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยา
เป็นผู้ชาเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญจบแพทย์ครับฉีดฉีดตัวเอง เฮ้ยเอ้ยแย่มาเขาขอทุกปีละ
ขออะไรนะ
ขอดูดด้วย
<laughs> นึกว่าขอให้พี่หยุด
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะพ่อซื้อทองให้ไปแปดบาทแล้วนะ
โอ้
แปดบาทแล้วนะ
หมายถึงว่ารวมๆกันใช่ไหม
เรากันเก้าบาทเนี่ย
นี่นี่บาทที่เก้าแล้ว
บาทที่เก้าแล้วบาทที่สิบก็รออยู่
<laughs>
เจ้าสิใบบอ ปากไม่ออกแล้ว
หม่ำกับหม่ำ
สวัสดีค่ะ เอ็มบุษราคัมนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ไปเจอกับหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์ได้เลยที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ มีร้านอร่อย มีร้านเด็ดร้านดังเยอะแยะมากมาย และไปเจอเอ็มกับคุณพ่อได้เลยนะคะ ที่บูธกิจกรรมเรามีกิจกรรมม่วนๆจอยๆเยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญนะคะ เอ็มกับคุณพ่อไปจอยทั้ง เจ็ด วันเลยค่ะ อิ่ม อิ่ม อิ่มอร่อยหม่ำกันได้ฉ่ำพุงหม่ำหม่ำหม่ำ มาที่งานหม่ำกับหม่ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กับรายการหม่ำกับหม่ำนะคะ วันนี้เราแชร์สูตรกันอยู่บ้าน
เอ็มทำไมชอบจังไอ้แกงสายบัวเนี่ยเพราะอะไรทำไม
มันอร่อยอ่ะ เอ็มมีความรู้สึกว่ากินอันเนี้ยแล้วมันระบายท้องดี มันมีมันมีกากใยเยอะดี
เหรอ
เอ็มไม่รู้ว่ามันหากินยากหรือเปล่า
มันก็ไม่ยากหรอกแต่มันก็ไม่ได้ง่าย
แต่เอ็มแค่รู้สึกว่าอะไรที่กินจากบ้านพ่อมันมันดีแล้วมันคุ้ม
อืม
ก็เลยบอกพ่อว่าอยากกินเมนูนี้
คุ้มใช่
มันคุ้ม
คุ้มคลั่ง
คุ้มสำหรับเอ็มเพราะว่าปลาที่เอ็ม request ไปก็เป็นปลากระพงอย่างดี
อันนี้ทำไมต้องเป็นอาแปวทำ
อาแปวทำอาหารอีสานนัวมากแล้วเมนูเนี้ยต้องยกให้อาแปวครั้งแรกที่กินก็คืออาแปวทำให้กินแล้วแบบนัวมาก
อืม เหลือค่าอะไรบ้างนะเหลือค่าอะไรบ้างนะตังค์อะ
เหลือค่าหอมแดงหลายอย่างอยู่พริกพริกกะเหรี่ยงมะเขือเทศ
รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่อะ
ถ้าพริกกะเหรี่ยงไม่มีอ่ะ
พริกกะเหรี่ยงไม่มีก็ก็ใส่พริกแห้ง
<laughs> พ่อจะให้เขาเล่นอะไรอะ
เป็นเป็นเงินเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่
ฮะ ทั้งหมดสามร้อย
สามร้อย ที่จริงมันสองร้อยสี่สิบนั่นแหละแล้วก็
อืม อ๋อค่าหิ้วค่าหิ้ว
อ่าใครหิวปัดเศษไป
ค่าหิ้วหกสิบบาทสามร้อย
วันนี้ก็มีแกงสายบัวปลากระพงแล้วก็หมูทอดแล้วก็ส้มตำอันนี้ที่เอ็มอยากกินแล้วก็ห่อกลับบ้านด้วยก๊อฟกินด้วยป่ะ
กินแล้วไม่ใช่แค่เอ็มนะที่ห่อกลับบ้านนู่นหลังกล้องนู่น
อ๋อไอ้ด้าก็ห่อด้วย
นี่ทีมงาน
ปลากระป๋องหมดแล้วอ่ะก็ไปซื้อแดกกันเองนะครับ อืม
บอบอกว่าจะมาแชร์สูตรที่บ้านพ่อนี่
อืม
น้องๆดีใจกันมากเลยนะ
อืมเดี๋ยวเอาเอากลับไปอีกปลากระป๋องหม่ำแซ่บเอาน้ำปลาร้าไปด้วยเอาไปให้หมดยกบ้านกูไปด้วยเลย
อืม จริงๆถ้าเป็นอาหารอีสานเนี่ยต้องอาแปวกับพ่อนะที่ทำแล้วแบบถึงจริงๆ
ลุงเคนก็ทำอร่อยนะพี่ชาย
พอเอ็มโตขึ้นมาเอ็มก็ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้เจอลุงเคน
ใช่ไม่ค่อยได้เจอลุงเคนแต่ตอนเด็กๆอ่ะเอ็มคลุกคลีกับลุงเคน
อืม อืม
จะมีจะมีอยู่สามคนอาจจะมีอยู่สี่คนเอ็มคลุกคลีด้วยคือมีป้าสายลุงเคนป้าใหม่แล้วก็อาแปวสี่คน
ป้าสาย อืมอืมแล้วก็ไปไปหมด
แล้วก็ ไปไหนอะ
ไปขายถ่าน
แล้วไปไม่รู้ฮะ
ไปขายถ่าน
อ๋อเล่นด้วยไงก็คือนี่แล้วไงเผาแล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นน้องต่อจากอีแววจะมีคนเล็กอีกคนหนึ่งไม่ทันอาแจ๋ว
อืม แต่พ่อมีเจ็ดคนแต่คนที่ไปคนแรกคือน้องคนสุดท้อง
อืม เอ๊ะ น้องคนสุดท้องชื่อแจ๋ว
เป็นอะไรอะ
ตกน้ำเสือกไม่ว่าย
แต่ว่ายน้ำเก่งมากเลย
ถ้ามันว่ายน้ำปั๊บก็ไม่มีอะไร ไม่เป็นไร
จริงๆแฟนคลับนะคะ request มาเยอะมากว่าอยากรู้เรื่องราวของอาแปวทำไมให้อาแปวทำกับข้าวอย่างเดียวถามอาแปวหน่อยอยากรู้ว่าอาแปวอยากรู้ประวัติอาแปวอะอ่ะง่ายๆ
ก็ตั้งแต่มาอยู่กับพ่อนะเกือบยี่สิบปีแล้วเมื่อก่อนนี่ก็เขาชอบทำอะไรพิเศษพิเศษเนี่ยสั่งข้าวเขาก็สั่งพิเศษเรากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ต้องสั่งพิเศษเขาก็ติดคุกเขาก็ติดเรือนจำพิเศษครับ
<laughs> อธิบายหน่อยอะแต่จริงๆนะอาแปวเคยเคยไปเยี่ยมเยือนเรือนจำอยู่กี่ปีอะ
ไปไปแวบไปค่อยๆค่อยๆไปค่อยมาค่อยมาค่อยไปอย่างนี้อันนี้อันนี้เพื่อนเข้ามาด้วยอันนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปใช่ไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวไปเลยอันนี้อันนี้อันนี้ก็คุณอ้อยเจ๊หง
เจ๊หงขุมตาดำ
อืมใช่อันนี้เจ๊มานี่ดิมานี่ดิอันนี้เป็นพี่ชายเป็นพี่สาวไอ้แจ้ง
หน้าเหมือนมาก
อ่าบางคนไม่รู้ไอ้แจ้งเป็นใครไอ้แจ้งที่เล่นเล่นหนังไอ้แย้มนะ
ยอดชายเออเฮ้ยอ่ะ
ยอดยอดชายเออนี่คือพี่สาว
อืมแล้ว
นี่ฟันฟันหมดปากเรารถล้มเหรอ
ไม่ค่ะ
อะไรม้า ฟันหมดปากแล้วครับไม่ไม่ใช่รถล้มนึกว่ารถล้ม
อาแปวหัวเราะทำไมนะ
อืมเขาคอเดียวกันนี่ก็พิเศษเหมือนกัน นี่ก็พิเศษพิเศษใช่ทั้งสั่งกับข้าวอาหารตามสั่งก็พิเศษ
ที่เดียวกันที่เดียวกันเลย
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็สั่งพิเศษลูกชิ้นห้าลูกหกลูกเรือนจำก็เรือนจำอะไรนะ
เรือนจำพิเศษ ข้าวแดงแกงร้อนนะไง
เอาถามก่อนทำไมอาแปวถึงได้ไปอยู่ในเรือนจำ
ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นมากกว่านั่นก็เป็นพวกพวกวัยรุ่นนั่นแหละที่บ้านก็ไม่มีอะไรทำกัน
ตีกันบ้างอะไรกันบ้าง
เอ็มจำได้ตอนเอ็มเด็กๆอะทุกครั้งที่ไปบุญบั้งไฟเอ็มจะไปนั่งอยู่กับอาแปวอาแปวเขาก็จะซื้ออะไรไม่รู้ให้เอ็มอะ
อืม อ่า
เป็นบั้งไฟที่เขาทำให้มั้งหรืออะไรนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เอาเอ็มไปเลี้ยงแต่กลิ่นกลิ่นกลิ่นตัวอาแปวเป็นกลิ่นยังไงอะบอกไม่ถูกอะ
นั่นแหละ อืม กินป่ายางรถยนต์น่ะ
กาวใช่ไหม
เอาเป็นเรื่องที่ผ่านมาทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดกันได้พ่อก็ผิดพลาดหลายๆเรื่องแต่พ่อไม่ผิดพลาดเรื่องพวกนี้ผิดพลาดเรื่องความรักเรื่องความรัก
การพนัน อ๋อเรื่องความรัก
เรื่องความรักเรารักอีกคนนึงแต่แม่งเอ้ย ครับอยู่ด้วยกันได้ครับ
อยู่ด้วยกันได้ฮะ
อยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้
อ่าอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้แค่เสื้อส้มอย่างเดียวนะเดี๋ยววันนี้เราจะให้ดูสีใหม่ของรองเท้าคนอีสานด้วยสีนี้เลยแมทช์กันเลยพ่อ
เหรอ มีสีแดงไหมคนอีสาน
สีแดงมี
สีน้ำเงินมีไหม
ก็สีน้ำเงินยังไม่มี
สีเหลืองเหลืองมีสีขาว
สีเหลืองมีแล้ว สีขาวมีแล้ว
สีเขียว
สีเขียวยังจะจะเพิ่มอีกเหรอนะ
สีธัญญาเคยไปไหมยัง
ยังไม่ไปเลยจ้ะ
เคยไปตีเรื่องพิเศษ
จ้ะ
ก็ถ้าพูดเรื่องเรื่องผิดพลาดทุกคนมันก็ผิดพลาดทั้งนั้นแหละอย่างที่พ่อบอกละทุกคนเกิดมาไม่ฉลาดเลยหรอกมันต้องโง่มาก่อน
แต่อาแปวก็นานเหมือนกันนะกว่าพ่อจะ
เอามาอยู่มาอยู่กับพ่อเลยเกือบยี่สิบปีแล้ว
หมายถึงว่ามามาไปไปกับพ่อหลายรอบเหมือนกันนะ
ใช่อืมแล้วก็มีคนมาหลอกมันมันคนชอบคนชอบมาหลอกมันหลอกหลอกเอาทองมันหลอกเอาอะไรใจอ่อนไงหลอกเอาทองมันไปไงนี่ก็เพิ่งซื้อให้ใหม่เนี่ยซื้อให้นานแล้วแหละเป็นปีแล้วล่ะซื้อเป็นปีแล้วนี่
พ่อพยายามที่จะ ใช่ใช่ใช่ใจอ่อน นี่เกือบสิบบาทไหมเนี่ย
แต่สองปีแล้ว
ไม่ได้สิบบาทมันอย่างโป่งลูก อันนี้อันนี้อันนี้บุบไปสองข้างแล้วหมาเห่า หมาหมาเห่าวันนี้ครั้งหนึ่งบุบไปข้างหนึ่งหมาเห่าวันนี้อีกวันหนึ่งเป็นสองครั้งแล้วบุบไปสองข้างแล้ว
อืม อืม อืม
อืมอย่างโป่ง
อืมช่วงนี้ทองขึ้นด้วยนะระวังนะ
ทองขึ้นด้วย วันนั้นไอก็แฟบไปข้างหนึ่งตรงข้างบนเนี่ย
<laughs> ข้างหลังตะขอ
จะขอข้างหลัง
จริงๆอาแปมเป็นคนใจอ่อนมากเลยนะแล้วเป็นคนอ่อนไหวมากเป็นคน sensitive
มันเป็นคนอ่อนไหวใช่ใช่
แล้วหลายคนจะชอบเห็นประโยชน์ตรงเนี้ยจากอาแปวแล้วก็ชอบมาหลอกยืมเงินไม่คืนมั่งแหละ
อืมใช่
ยืมสร้อยมั่งแหละไปอะไรอย่างเงี้ย
ปก ปกติเขานั่งตลอดอะกับกับเจ๊หงสองคนเขาแต่พอแม่ลงมาปั๊บก็ค่อยทยอยไปทีละคนสองคน
อ๋อไปอาบน้ำ
เขาไปนอนเลย
<laughs> เฮ้ยแต่ตอนแรกอาแปวไม่ได้ใส่ชุดนี้นี่
ใช่อันก็ไปอาบน้ำมาป้าพอแล้วเดี๋ยวนี้ให้อาแปวโชว์เลยนะอาแปวกับเจ๊หงก็สองคนเลยกุ๊กใหญ่คนเทวดาสองคนเริ่มจากทอดหมูก่อนเลยนะชอบพิเศษใช่ไหมที่อยู่ล่าสุดที่ไหนนะเรือนจำอะไรนะ
นี่
เล่นได้พิเศษจ้ะ
เขาเป็นเภสัชนะพ่อ
อืม เป็นเภสัชใช่
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยา
มันเป็นผู้ชาเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญจบแพทย์ครับฉีดฉีดตัวเอง
<laughs> ตอนที่ตำรวจมาจับอาแปวอ่ะ
อืม
พ่อไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่หรอกตอนนั้นเขาเป็นเขายังเด็กอยู่เขายังไม่ค่อย
ไม่ทางทางทางยโสเขาไม่โทรมาบอกพ่อเหรอ
ช่วงวัยรุ่น ไม่ตอนนั้นพ่อยังไม่ได้เข้าวงการเท่าเท่าไหร่เขายังอยู่วงลูกทุ่งอยู่นี่ก็ที่บ้านยโสธรก็รวยมีฟาร์มม้าลูก
อ๋อ อ๋อขี่แบบโปโลเหรอ
ใช่ฟันหมดปากแล้วเนี่ย
จุงมาอะไร
จูงมา
จุงมา จุงมาลง
อื
จูงมาลมบุญบังไฟก็ไม่หลับไม่นอนอ่ะเนี่ยเจ๊หง
ม ทำไมอะ <laughs> โอ้ เต้นเต้นไงเต้นขอฝนพ่อ
อืม ไอ้แจ้งอ่ะ ไอ้แจ้งน้องสาวไอ้แจ้งน้องชายอ่ะเฮ้ยเอ้ยแหยมอ่ะก็ขอทุกปีละ
น้องชาย ขออะไรนะ
ขอดูดด้วย
<laughs> นึกว่าขอให้พี่หยุด นี่เร็วๆนี้ก็จะบุญบั้งไฟแล้วนะ
กี่เดือนเนี่ย
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้านะ
ล่าสุดที่อาแปวไปคือกี่ปีแล้วอะบุญบั้งไฟอะ
พวกนี้ไปไม่ได้ไปเลยอยู่พ่อตลอดแล้วตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยมาอยู่เป็นเป็นสิบปีแล้วมาอยู่ที่นี่
อืม
อันนี้คือเกลือจ้า ผงนัวชูรสจ้า
ใส่ใส่ปากก่อนลูกใส่หลัง
ใส่หลายแสบหลายด้วยจ้า ปลาใส่ที่หลังจ้าอันนี้ใส่ก่อน
อาแปวนี่มีลูกมีแฟนยังไง
มีแล้วจ้ะจะเลิกกัน ชิกชิกแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วจ้ะ
อืม
อ๋อ
อุ้ยทุกวันนี้คือยังไง
ทุกวันไม่มีแล้ว
เป็นเป็น
โสด
เออ
โสดจ้ะ
ใช่
อืมจีบได้ไหม
เห็นไหม ไอ้ดุยมาตะล่อมตะล่อมอยู่
โอ้
ตะล่ำลืมตัง
ตะล่อมยืมตังค์อันนี้ขายไม่ได้ใช่ไหมอ่าใส่ไปเลย
<laughs>
หม่ำแซ่บจ้า
มันคืออะไร
ปลาแดกจ้า ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด
เห็นพ่อเคยเล่าให้เอ็มฟังว่าตอนตอนเด็กๆอ่ะอาแปวกับอาแววคือลูกรักของปู่กับย่าป่ะ
ใช่แต่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันไม่ไม่ค่อยถูกกัน
อาแววกับอาแปวใช่ไหม
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะอีแววมันรู้ฐานนี้นี่อีนี่ก็รู้ฐานอีแววไงเถียง
ก็ดักกันเอง
เถียงกันทุกวันอยู่ที่เนี่ยก่อนอีแววก่อนตายนะ
ก่อนตายก็ย้ายบอกขนที่นอนมาไว้ที่ห้องกระเปียวไปมาตอนตีสองตีสามมาไม่รู้ตายตอนไหนจ้าหอมแดงจ้า เออ
หนึ่งพริก พริกก็ใช้ที่หลังนะ
โอ้ใส่แล้วมันจะเปื่อยมันจะหูว่าเผ็ดไปเออ มันเปื่อยมัน
อืมก็สูตรครับสูตรใครสูตรมัน
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อืม อืม
ใช่
วันนี้ทำแบบนี้
แล้วมันจะเผ็ดไงถ้าผัดพริกอ่ะกลิ่นพริกมันออกแล้วนี่ก็จะเผ็ดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราก็จะกินได้ไหมเนี่ยเรากิน
อืม
อืมเชื่อเชื่อเขาหน่อย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตำพริกนี่แหละตำพริกตำส้มตำตำน้ำปลาวันนี้ตำน้ำปลาให้กิน
แล้วเคยทะเลาะกับพ่อบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ
ทะเลาะใครส่วนใหญ่ทะเลาะใคร
กระเจ๊จ้ะเจ๊ใหญ่จ้ะ
ใส่ปลาแดกดีกว่าใส่ปลาแดกดีกว่า
ไปดูดวง
ไปแดกแล้ว
อืม หม่ำแซ่บ
ตะวันไม่ค่อยสมไปแดก
ทำจากปลาทะเล
ตะวัน
เอาแล้วนี่อาแปวใส่มะขาม
ใส่แล้วจ้ะ
หาเปียกด้วยหน่อยนึง
เปียก
ใส่หมดแล้วเนาะ โอ้โห
หมดละเอียด
แล้วมันแทบนัว
ไม่มีฟันไงไม่ได้เย่ นี่ดีนะมาอยู่ที่นี่เราอยู่ที่บ้านบุญต้องไฟเอาแล้ว
โอ้ พ่อเคยคิดจะพาอาแปวเขาไปเล่นตลกบ้างไหมแทนอาแววอะ
ไม่ไม่ได้หรอกมันคนมันคนไม่ค่อยพูด
ทักษะไม่ได้ใช่ไหม
อืมคนไม่ค่อยพูด
ว่าไม่ค่อย
ตอนนี้พ่อเป็นห่วงอะไรอาแปวมากที่สุด
ว่าไม่ค่อยสมไปเลย
ไม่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 ได้ห่วงมันมันกลัวสุขภาพมันนั่นแหละเดินมันเหินตัวมันมันกิน
โรคขาดสารอาหารปะเนี่ย
โอ้โหมันกินโอ้โหดูเวลามันกินแล้วกัน
อุ้ยแต่เมื่อก่อนอาแปวผอมมากนะ
อืม
มากแบบผอมแบบอย่างนี้เลยอะพอมาอยู่กับพ่อก็เริ่มมีน้ำมีนวล
มีเนื้อ
มีเนื้อนะมีมา
<laughs> อาแปวเคยคิดไหมว่าถ้าไม่ได้มาอยู่กับพ่อเนี่ยอาแปวจะไปอยู่ที่ไหน
ก็พิเศษ
ก็
อันอันนี้พูดจริงๆนะอาแปวคิดว่ามันจะวนกลับไปที่เดิมไหม
ก็ไปมาเที่ยวคิดคิดมีมีโอกาส
มีโอกาสเนอะ
โอเคแล้วสมพอดีเออแต่เลย
โอเคแล้วอ่ะใช่ป่ะ
ไว้เดี๋ยวพอ
นี่ อันนี้มาจากคลองของบ้านเราใช่ไหม
ของบ้านเรามันตายหมดแล้ว
เพราะอะไรถึงตาย
น้ำมันเน่า
ขนาดไม่เน่า
ถ้าน้ำมันเน่ามันก็ไม่ตาย
นี่ดีขึ้นเยอะแล้วนะอาแปวเมื่อก่อนนะอาแปวกินชอบกินน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่าแล้วพ่อสั่งห้ามไม่งั้นนะโอ้โห
อืม มันบอกมันก็ไม่ให้ฟัง
มันก็อยากกินอยู่แล้วไปซื้ออีกก่อน
แอบกินเหรอ
กินต่อหน้านี่แหละ
รู้แล้วที่อาแปวเขายอมไปซื้อให้ที่ร้านเขาอยากกินด้วยเวลาพ่อกับแม่ถามว่าใครเซ็นน้ำอัดลมจะได้ไม่เป็นของเขาจะได้บอกว่าอ๋อเซ็นให้น้องๆเขาจะได้ไม่โดน
แต่
เอามาล่ะกินไหมล่ะ
นี่
อ่ะ
ขอถามหน่อยอะวันนั้นอะที่วันนั้นที่อาแปวเขาเสียตอนนั้นอะ
ใครเสียนะ
เอาแวว
เอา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 
เฮ้ย เฮ้ยอายุยืนแล้วล่ะทีเนี้ย
พูดผิด
อืม
ไม่ตาย
เอาแววเอาแววตอนนี้ที่เอาแววเขาเสียอาแปวกับพ่ออยู่ตรงไหน
มันวิ่งออกมาเสียงหลงเลย
แล้วแล้วพ่อกับอาแปวอยู่ไหน
มาเรียกพ่อ พ่อนั่งอยู่นี่
พ่อนั่งอยู่ตรงนี้อาแปวอ่ะ
มันวิ่งเสียงหลงตายแล้วมันตายแล้ววิ่งมา
พ่อก็ไปเรียก พ่อก็ไปเรียกอาแววแต่ว่ามันนอนยังไม่ตื่นนะปกติมันจะ
ดังลั่นเลย
ตอนนั้นกี่โมงอะ
มันจะตื่น
บ่ายสอง
บ่ายบ่ายสองเนี่ยประมาณ
บ่ายบ่าย
อะไรอย่างงี้
บ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
บ่ายสองบ่ายสองมันจะตื่นแล้วแต่ว่าสี่โมงแรกนะมันตื่นผิดปกติมันผิดปกติแล้วทีนี้พ่อก็เลยว่า
อืม
แล้วอาแปวสงสัยไหม
ก็พ่อสงสัยแต่ว่าแปลไม่สงสัยแต่ว่าคิดว่ามันคิดว่ามันนอนมันหลับอ่ะแต่ว่าไม่คิดว่ามันตายไงแต่พ่อก็บอกว่าใจไม่ดีแล้วไงสี่โมงเย็นไปเรียกมันเด็กเตะฟุตบอลมันล็อกห้องล็อกอะไรอยู่นะเขาเข้าห้องหลังตรงไอ้ห้องน้ำก็ว่า
ทุบกระจกทุบกระจกเข้าไป
เออพ่อเอาเอาไม่เห็นไอ้แววหรอโอ้ไอ้แววนอนอยู่เขาบอกไอ้เด็กเตะฟุตบอลแล้วก็บอกเฮ้ยพี่หม่ำก็ว่าถ้าถ้าเด็กมันเข้าไปมันน่าจะรู้นะเออมึงเข้ามาทำไมอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันตายนะเรียกมันเดินเข้าไปเองอีแววมึงจะตื่นป่ะเนี่ยมึงจะตื่นป่ะเนี่ยเขาถามนั่งกันถามแต่ว่าโดนแล้วป่ะท่าน
อืม
แล้วตอนนั้นนอนอยู่ตรงไหนอะ
นอนใต้เตียงใต้เตียง
นอนอยู่หน้าใต้ใต้ใต้บ้านเขาคานไปว่าเขาหยิบโทรศัพท์โทรศัพท์กระจายหมดนะพอเรียกสามครั้งไม่ตื่นอะไปลงนั่งที่นอนไปดึงแขนออกมาร้อง ออกมาอีแววตายแล้วอีแววตายแล้ว
พ่อก็รู้เลยว่า
ใช่เพราะเพราะสังหรณ์ไม่มีผิดเพราะมันผิดเวลาเกิน
ใช่แล้วแหละ แล้วมีลางสังหรณ์อื่นมาเช่นก่อนวันที่เขาจะไปเขาพูดอะไรแปลกๆไหม
ไม่ไม่ไม่ เขาพูดกับแปลกๆพ่อ
กับพ่อเขากับพ่อเขาพูดอะไรอะ
ใช่ใช่ก่อนนั้นสองวันเขานวดฝ่าเท้าให้พ่อเขาบอกว่าอย่าตายนะพ่ออย่าตายนะให้เขาตายก่อนพ่อก็มองๆพ่อก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่เกินสองวันพ่อสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่ามันไม่ออกมาพ่อคิดในใจขอให้เป็นอย่างนั้นนะได้ยินเสียงอีแปลปั๊บพ่อรู้เลย
ล่าแปลวะ
เขาไปนั่งอยู่มันเกือบสองชั่วโมงนะนั่ง
นั่งอยู่ข้าง
นั่งร้องไห้
นั่งอยู่ข้างนั่งเฝ้าศพมันอ่ะ
นั่งนั่งร้องไห้ด้วยนั่งเห็นมัน
ๆแล้วแล้วอาแปลวะ
แปล
แปลก็
เขา
ก็ร้อง
นอนนอนร้องไห้
เขามีลางสังหรณ์อะไร
แปลก็ร้องเราเดินออกมา
เขาทำอะไรเขาพูดอะไรแปลกๆไหมก่อนที่เขาจะไป
คนที่เขาแปลกเขาตอนวันวันวันที่เขาวันที่เขาจะจะตายนะเขาไปไปพูดให้เด็กเด็กกำพร้าฟังว่าอะไรสิ่งไหนไม่ดีไม่ดีก็กลับมาเขาได้ตังค์มาสองพันเขาก็เต้นเข้ามาเต้นเข้ามาแล้วก็นั่งเงียบๆของเขาเรานั่งซึมซึมเขาเรานั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ข้างกระเปียว แล้วเขาก็ลากโต๊ะมานั่งกินกินกินเนี่ยเบียร์ตรงนี้
ไปได้แล้ว
ใส่ปลาแล้วนะ
อืม
เท่เลยบอกน้ำน้ำเนาะ
เทรถ เทรถ
ในบรรดาพี่น้องหกเจ็ดคนเนี่ยป้าป๋าสนิทกับใครมากที่สุด
ไม่ค่อยสนิทกับสักคนอ่ะตอนตอนตอนอยู่ที่ต้องสนิทกับไอ้นี่กับอีแววกับอีแวว
เอาแววไหม แล้วอาแปวอะสนิทกับใครมากที่สุด
ไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่มันก็ทะเลาะกันเดี๋ยวมันทะเลาะกับเนี่ยทะเลาะกับน้องทะเลาะกับพี่ทะเลาะกันหมดแล้วมันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ก็ อยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็เอ้ย
เฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับลุงเคนก็เป็น
ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันหมดอ่ะ
ลุงเคนอะแป๊บนึงเราเถียงเขาไม่ได้นะตีแล้วลุงเคนเนี่ย
แล้วอาแปวไม่สู้อ่ะ
สู้อะไรสู้เขาได้ที่ไหนล่ะ
ลุงเคนเสียเพราะอะไรอะสุรา
ขี่มอไซค์ชนต้นไม้
มอเตอร์ไซค์ อืม เสียเพราะเหล้ามันแหละ
ทำไมอะ
รถบรรทุกเหล้าชน
<laughs>
เดี๋ยวรอกินนะตอนนี้นะ
อันนี้อันนี้นัวแล้วนะ
พอแล้วพอดีจ้ะ
อืม
อันนี้เป็นเมนูที่เอ็มชอบมากอาแปวชอบทำเมนูไหนที่สุดตั้งแต่ทำกับข้าวมา
พอดีเป๊ะ โอ้ลาวๆได้หมดลาวๆได้หมดแต่ว่าไทยๆทำทำไม่เป็นพวกกะทิเพราะเออเพราะเพราะว่าพวกกะทิเนี่ยเป็นไม่ค่อยกินกะทิถ้าอาหารใต้น่ะแต่ชอบแต่ว่าทำไม่เป็น
กลางๆไม่ได้ อ๋อแต่ถ้าเป็นกะทิไม่ได้เนอะมันเดี๋ยวมันอ้วนเนอะ
ไขมันเยอะ
ก็เลยเลือกกินอาหารแบบนี้มากกว่าเพราะดูแลหุ่นด้วย
ใช่จ้ะ ปลาร้าปลาร้านัวที่สุด
เอ็มอยากรู้หนึ่งเรื่องอะว่ากางเกงมันเล็กหรือตูดหิวอะทุกครั้งนี่เขมือบเข้าไปสุด
ตูดมันผิว
ตูดหิวใช่ไหมไหนขอดูหน่อยอะ โอ้ก็หิวเล็กๆอยู่ตอนนี้แต่เล่นไพ่กับอาแปวไม่ได้นะเล่นไพ่กับอาแปวแล้วถ้าสมมติอาแปวเล่นเสียเนี่ยมันจะมีหลานอาแปวหลานรักอาแปวคนหนึ่งชื่อก๊อฟเป็นลูกของอาแววเวลาเล่นไพ่เนี่ยจะเป็นยังไงนะอาแปวเล่าสิเวลามันเล่นได้อะก๊อฟอะ
ไม่ได้มันหัวเราะเยาะเย้ย
ป๊อกแปดเด้งอย่างเงี้ยแล้วอาแปวเขาเสียหลายๆรอบเข้าอาแปวทำไงนะ
ด่ามัน
ด่าเลยวงแตกอะจ้าอาแปวว่าเมนูไหนเป็นเมนูที่เอ็มชอบที่สุด
แกงสายบัว
นี่จริงๆนะจะชอบบอกอาแปวตลอดเลยว่ามันจะมีแกงสายบัวที่อยากให้อาแปวทำให้กินแล้วก็แจ่วสดมะเขือเทศอ่ะชอบมากต้องเป็นอาแปวเสร็จแล้วเรียบร้อยกับแกงสายบัวปลากระพงค่ะจากอาแปวค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีสูตรตายตัวนะคะวันนี้สูตรนี้นะเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาให้ทำใหม่สูตรจะไม่ใช่แบบนี้แล้วค่ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
อันนี้ มาตรฐานของเชฟแปว
<laughs>
สนับสนุนรายการโดย Nurich ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณครบจบทุกปัญหาผิวมีทั้งหมด สี่ สูตร สูตรไฮยาสำหรับหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอย สูตรเซรามายสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย สูตรมุราสกิสำหรับหน้ามีสิวผิวมัน สูตร Black Ginseng สำหรับหน้ามีฝ้ากระจุดด่างดำ ครบจบทุกปัญหาผิวต้อง Nurich ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็จะตำเป็นพริกสดนะครับเป็นพริกกะเหรี่ยงสดมันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าคนไม่ชอบจะรู้สึกเหม็นเขียวไหมป้าป๋า
มันก็แล้วแต่คนชอบแต่เพราะเพราะว่าอันนี้มันจะไม่ค่อยมีมันจะหอม พริกกะเหรี่ยงอันเนี้ย
นี่มีมีมานี่มานี่เลยอ่ะ มีมีแก้วของตัวเองด้วยนะ
แก้วแม่ให้ตั้งนานแล้ว
เอาแต่พี่วันนั้นแต่พี่มาค้นตำบักหุ่งนะ
อาแปวอาแปวเพิ่งอาบน้ำมาเอ็มถามหน่อยอาแปวทาครีมทาเซรั่มที่หน้าบ้างปะเนี่ย
ทาอยู่นะบางทีก็ทาถ้าถ้าถ้าเหงื่อมันออกแล้วมันเช็ดหมดเนี่ย
แล้วก็มันเหนียวด้วยใช่ไหม
มันเหนียว
ต้องใช้อันนี้อาแปวนี่เอ็มเอามา ขายของก่อน
จะให้จะให้ทาจะจะจะให้ใช่ไหม
ไม่ได้ให้อันนี้ให้ซื้อเอามาขายอาแปว
ว้าย
พ่อจ่ายแทนอาแปวหน่อย
โอ้กับข้าวกับข้าวพ่อขนาดแล้วลูกเอ้ย
<laughs> อันนี้เป็นสูตรโสมดำกับผงไข่มุกดำแล้วก็มีเรตินอลด้วยมันช่วยเรื่องฝ้าอาแปวมีฝ้าใช่ปะ
ใช่จ้ะ
นี่สูตรนี้สูตรนี้
ทาก่อนนอนเหรอ
ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วอาแปวอ่ะไม่ชอบความแบบเหนียวเหนียวใช่ไหมตัวนี้ไม่เหนียวทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็ซึมเข้าหน้าไวแล้วอาแปวก็รู้สึกว่ามันไม่หนักหน้าด้วยตัวนี้ทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำอ่ะเลือนลางแล้วก็จางลงใช้หนึ่งขวดก็เริ่มรู้สึกแล้ว
ใช่ ทาให้มันหายก่อนนะค่อยซื้อนะค่อยอุดหนุนนะ
ไม่เดี๋ยวให้อาแปวไปทดลองไงใช่ให้อาแปวไปลองใช้ดูอัน
เอาเอา เอาทดลองจ้าได้ได้ได้จ้ะ จ้า
ไอ้
นี้
ไอ้ไอ้ดูอยู่หลงไหลแล้วตอนเนี้ย
จะรีวิวให้นะ
ค่ะ
ถ้าถ้าหายหน้าดีแล้วรีวิวให้ด้วยนะ
จ้า
อ่า
มันรู้จักมันรู้จักรีวิวป่ะล่ะ
รู้จักรู้จัก
รู้จ้า
รีวิวคือรีวิวคืออะไร
อ่ะ
นี่ก็คือทายแบบอะไรเขาเมืองว่าหน้าขาวใส่ขี้มาทันที
นี่อ่ะพ่อเมื่อกี้บินเท่าไหร่นะ
สามร้อย
อ่ะอันนี้หักลบกันน่ะเหลือสิบบาทที่พ่อต้องจ่ายดูหน้าแป๊ว
ว้าย
<laughs> อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทเอ้ยเราติดอาแปวเท่าไหร่นะ
สิบบาท
อ่าโอเคสองร้อยเก้าสิบบาทหักลบกันกับไอ้เมื่อกี้อ่ะ
จ้า จะลองทายดูนะถ้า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 ขาวแล้วจะรีวิวให้ดู
นี่นี่นี่ มันมันจะช่วยเรื่องฝ้าอาแปวเดี๋ยวลองให้ดู
แล้วอาบน้ำเสร็จแล้วหน้าแห้งแล้วก็ทาเลยได้เลยเนาะ
ใช่เช็ดหน้าแล้วก็ทานี่เอ็มทาให้ดูที่มือเอ็มนี่เห็นป่ะนี่เนี่ยมันซึมเข้าไปแล้วเนี่ย
มะขามเปียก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 
แล้วอาแปวไม่ค่อยทาอะไรเยอะแยะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เนี่ยกลิ่นหอมมันอ่อน
เออ
เออ
หอมเหมือนมะพร้าวเนาะ
ถ้ามีผู้ชายเข้ามาใกล้ๆได้กลิ่นนะอืมขอหอมหน่อยอย่างเงี้ย
เอ้านี่กับผมเลยผมไม่บอก
จะได้ผัวปะนี่แหละ
นี่ เซรั่มหนึ่งขวดได้ผัวแล้วพ่อ
สภาพมึงไม่น่าพูดคำนี้
อ่ะใครสนใจนะคะเอ็มมีเซรั่มทั้งหมดสี่สูตรนะคะมีสูตรฝ้ากระจุดด่างดำ Black Ginseng ที่อาแปวเอาไปมีสูตรสิวผิวมันมุราสกิมีสูตรผิวบอบบางแพ้ง่ายเซรามายแล้วก็ใครที่อยากหน้าสว่างกระจ่างใสรูขุมขนเล็กลงริ้วรอยตื้นขึ้นก็จะไปสูตรไฮยาได้เลยขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
อ่าวันนี้ก็จะตำน้ำปลานะครับ ปกติก็จะไม่ค่อยได้ตำหรอกน้ำปลาเนี่ย
อ่ะสำหรับบ้านไหนนะที่ไม่ถนัดไม่ถนัดปลาร้า
ปลาร้า อืมกับตำน้ำปลา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะ
อืม
บางบ้านไม่ชอบไม่ชอบน้ำปลาก็ตำกับกะปิก็ได้เหมือนกันไหม
ได้ได้
ตอนนั้นที่ไปลาวมาตำหลวงพระบางเขาก็ใส่กะปิเนอะ
อืมอร่อยอืมใช้ได้
อร่อยนะอร่อยไปอีกแบบนึงนะป้าป๋าอยากไปเปิดร้านอาหารที่ลาวมาเอ็มว่าน่าจะ work นะทำเป็นอาหารอีสานอาหารไทย
อืม
อาแปวถามหน่อยอ่ะเห็นเสื้อสีชมพูอ่ะตอนนี้ตอนนี้อาแปวโสดใช่ไหมอาแปวเหงาบ้างไหมอยากมีแฟนไหม
ไม่เหงาจ้ะไม่ไม่อยากไม่อยากมีเลย
ทำไมอ่ะ
ยังไงไม่รู้มันอยากอยู่เป็นส่วนตัวของตัวเองอ่ะ
แล้วถ้ามีคนมาจีบอ่ะถ้ามีคน
ไม่เอาเมื่อกี้ก็พูดเล่นก็พูดจำอะไรเฉยไม่มี
โอ้โห หล่อแบบหล่อ
โอ้ยไม่เอาหรอกอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวยาย่าก็จะเสียใจ
เฮ้ย รู้อยู่นะว่าใครเป็นแฟนใครนะรู้อยู่นะทำเป็นเล่นนะนี่
ไปกินข้าวแล้วไป
แล้วถ้าพี่ดูดุยอ่ะ
โอ้ยมาทำอะไรเลย
มา นี่เมนูที่
แกงสายบัว หมูทอดตำบักหุ่งตำน้ำปลาตำน้ำพริกปุ้มบ้านเฮา
ปกติแล้วนี่ที่บ้านพ่อทำกับข้าวกี่อย่างนะต่อมื้อ
สองอย่างเต็มที่เลย
สองอย่างก็ก็โอเคแล้วใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
แล้วทำเป็นหม้อใหญ่ๆตลอดเลยเหรอ
ใช่ทำเผื่อข้างข้างข้างบ้านด้วย
อืม
อืม
เผ็ดเผ็ดมาก นี่ป้าป๋ารู้ไหมว่านี่เป็นเมนูที่เอ็มชอบมากเลย
ก็เห็นเอ็มสั่งประจำอืม
สั่งตลอดเลย ชิมซิว่ารอบนี้อาแปวทำนัวไหม อืม แซ่บมาก มันจะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆสำหรับคนที่อยากรู้ว่ารสชาติมันประมาณไหน แล้วหมูนี่ก็คือ หมักง่ายๆเลยอาแปวหมักอะไรอะป้าป๋าหมักอะไรอะหมูอะ
น้ำปลา
อย่างเดียวเลย ผงปรุงรสมีไหม
ไม่ต้องมีสิ
อ๋อมีมีผงปรุงรสกับน้ำปลานะคะใครอยากไปไปลองทำนะ อืมคิดถึงอาแววนะอาแปว
อืม
คิดถึงไม่มาสักที
ไม่เคยมาเข้าฝันเลยอะ
เงียบกิ๊บ
ไม่อาแปวไม่กลัวเหรอ
กินไม่ได้มันกินเค็ม
กลัวสองเดือน
ทะเลาะ
กินด้วยกันไม่ได้ไม่ไหว
อืม ยำกินเค็มก็ทะเลาะกัน
อืม มันเป็นเมนูที่ธรรมดามากแต่ว่ามันมีความพิเศษตรงที่ว่าเรานั่งกินข้าวด้วยกันแบบกับครอบครัวมันก็เลยอร่อยไปอีกแบบนึง พ่อกินจริงจังมากอ่ะ
ก็พอนะ สรุปกันเองเลยนะ ก็ไปงานต่อแล้ว
เดี๋ยวคุณพ่อจะไปงานต่อนะไม่น่าหน้าพ่อดูสดชื่นมากเลยอ่ะ
เหตุการณ์ปกติลูก
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันเขาเหตุการณ์ไม่ปกติกี่วันนะแปล
ประมาณอยู่ห้าวัน
<laughs> ลำพังไม่ได้อยู่ในในวงนี้ด้วยก็ก็โดนก็โดนลูกหลงตลอดพ่อ
ไปไปไปปูที่นอนคุณหน่อยมีอะไรเหรอคุณนอนข้างล่าง <laughs> พักหนึ่งเมียตามลงมาง้อเอาแล้วขึ้นตามมันตุกกันไปแล้ว
ยังปูไม่เสร็จเลยฮะ
ปูเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเปิดแอร์อย่างดี
เขาดีกันแล้ว
พอเมียลงมา
ใจอ่อนรักเขาไงเดี๋ยวเทปหน้านะจะเห็นเลยว่าอาแปวโอ้โห หน้าสว่างฝ้าหายไม่ได้ฝ้าบนหน้านะฝ้าฝ้าบ้านเนี่ย
ถ้าฝ้าหายก็คือแผ่นดินไหวนะ
โอ้โห
ได้ไหมพ่อ เรายิ้มพ่อดูภูมิใจนะ
นั่นอะไรอ่ะ
เอ่อวิตามินอ่ะอันนี้จะช่วยให้ผิวเรา เปล่งปลั่งช่วยเรื่องริ้วรอยเรื่องฝ้าก็ช่วยนะแปวอันเนี้ยโอ้ไม่
แป้ลงลงลืมลืมไม่กินไม่ได้หรอกเนี้ย
อืมสปอนเซอร์ไม่ไหวแล้วคืออันนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับผิวอย่างเดียวนะมันช่วยเรื่องบำรุงสายตาด้วยแล้วก็บำรุงสมองด้วยนะคือช่วยเรื่องผิวด้วยช่วยหลายๆเรื่องเอ็มกินวันละสองเม็ดเอ็มว่ามันดีถ้าเอ็มให้อาแปวพูดซึ้งๆถึงพ่ออาแปวอยากจะพูดอะไรกับพ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยพ่อนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ความในใจแปลนะสงสารพ่อแล้วก็รักพ่ออยากให้เบาๆเบียร์ลงหน่อยได้อยู่กับลูกกับหลานอยู่ด้วยกันทุกคน
อยู่ด้วยกันนานๆพ่อหันหน้าหนีพ่อจะร้องไห้นะ สำหรับอาแปวอาแปวเปรียบเปยพ่อว่าพ่อคือใครในในชีวิตอาแปว
พ่อเป็นแบบก็เหมือนแบบพ่อคนที่สองก็ไปเอานะ พ่อคนแรกพ่อพ่อคนแรกก็ไปแล้วแต่ก็เหมือนกับพ่อคนที่สองพ่อเขาสอนอะไรอะไรดีสิ่งไหนดีดีไม่ดีเขาก็สอน
นะมองนะ โอเคโอเค
แต่เขารักกับแปลมากเขาไปไหนมาอย่างนั้นก็ถามอย่างนั้นแหละถ้าไป
ดื้อไหมอาแปวดื้อไหม
ก็บางทีเถียงเขาก็มีมึงเถียงกูทำไมเขาบอกเขาก็ไม่ชอบคนเถียงเขาก็ไม่บอกว่าเชื่ออ้ายเชื่ออ้ายเชื่ออ้ายเนี่ย
แล้วเมื่อก่อนไม่เชื่อแล้วตอนนี้ฮะ
ผมไม่เชื่อรันนะขณะไปอยู่เยอะทองก็ตามตามโทรหาพวกตรงสำรวจขี่ตามหามันให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ค่าจ้างอย่างนี้แหละ
แล้วพ่อไปตามจีบอาแปวนานมากว่าอาแปวจะยอมมาอยู่กรุงเทพด้วยนะ
รู้หลายครั้งแล้วรู้ได้พักหนึ่งพอมีอะไรหน่อยเที่ยวมี <laughs> ไป
มีอะไรนะมีแฟน
มีสร้อยสร้อย
อ๋อมีเงินมีทอง
มีสร้อย มีทองออกเข้าไปแล้วสองเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวแล้ว
แล้วอาแปวเอาเงินเอาทองไปทำอะไรอะ
ทองแล้วก็ไปขายไปไปเรื่อยๆของกระเปียวอ่ะ
ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยวนกลับมาอย่างนี้ใหม่
วนกลับมาก็วนมากันไม่มีอีกก็ไปอีกแต่ว่าเที่ยวนี้คือจบแล้วแหละอยู่ตรงนี้แหละเขาแก่แล้วไปไม่ไหวแล้ว
<laughs> แค่เดินลุกจากเตียงยังไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะพ่อซื้อทองให้ไปแล้วแปดบาทแล้วนะ
โอ้
แปดบาทแล้วนะ
หมายถึงว่ารวมๆกันใช่ไหม
รวมกันเก้าบาทเนี่ย
นี่นี่บาทที่เก้าแล้ว
บาทที่เก้าแล้วบาทที่สิบก็รออยู่ โอ้
<laughs> ใช้ได้ไหมพ่อใช้ได้ไหมจังหวะดีนะ
เก่งนะ บาทที่สิบก็รออยู่เนี่ย
อ๋อ
กว่าร้านจะเปิดเอาสัญญาแล้วเขาจะซื้อทองให้ไง
ตอนไหนวันเกิดอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่จ้ะเปิดร้านจ้ะ
อ๋อเปิดร้านหม่ำตำหูแตก
ห้าหมื่นแล้ว
เอาล่ะเหมือนเราไว้ไหมล่ะ
นี
ไว้บ่ล่ะเจ้าสิไว้บ่
่ <laughs>
ปากไม่ออกกันแล้วไม่กล้าแล้วทีเนี้ย
ปากไม่ออก ถ้าแปลไปทำหม่ำตำหูแตกนี่ป้าป๋าเงินเดือนนี่รวมกันไหมหรือว่าเงินเดือนแยก
แย่
แยกสิจ้า
อุ้ย
บ้านก็คือบ้านจ้า
นี่
ร้านอาหารก็คือร้านอาหารจ้า
เนี่ยบอกให้พูดความในใจความซึ้งๆให้พ่อให้พ่อฟังหน่อยอันนี้แหละซึ้งที่สุดละ
จมตังไปแล้ว
อ่ะอยากให้เอ็มกับคุณพ่อนะคะไปหาใครหรือไปรีวิวร้านอาหารไหนนะคะคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะใครที่เราสามารถไปได้แล้วคิวมัน match กันเราไปแน่นอนนะแต่บางคนคิวเขายากมากจริงๆด้วยความที่คุณพ่องานเยอะแล้วก็ดาราที่ request มาก็งานเยอะเหมือนกันมันก็เลยอาจจะยากนิดนึงแต่มันมีโอกาสทุกคนแหละที่เราจะไปหายังไงเราก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้พวกเราตรงนี้ที่นั่งกันอยู่ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รองเท้าคนอีสาน แบรนด์ใหม่ส่งตรงจากพ่อหม่ำหลากสีหลากสไตล์ ใส่สีเดียวก็ได้ สองสีก็ดี ใส่นุ่มสบายทนทานและล้างง่าย สนใจสั่งซื้อ ไลน์ แอดคนอีสาน และ Shopee Lazada ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลย